หลักสูตร Leading Smart SME ที่ SEAC ร่วมกับ MUIC วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกันทำหลักสูตรนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กหรือ SME เนี่ยนะครับ ได้มีเครื่องมือในการประกอบธุรกิจ และก็สามารถทำให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างยั่งยืน โดยความมุ่งมั่นที่เราจะทำหลักสูตรที่ไม่ใช่แค่ออนไลน์ ไม่ใช่การเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่เป็นหลักสูตรที่ผสมผสานระหว่างการเรียนรู้ด้วยตัวเองแบบออนไลน์ เรียนรู้ในชั้นเรียนแบบ virtual หรือ face to face รวมทั้งการสร้าง network ทำโปรเจกต์ร่วมกัน และยังมี guest speaker จากองค์กรชั้นนำที่นำพาธุรกิจให้ประสบความสำเร็จและอยู่รอดได้ในช่วงภาวะวิกฤต มาแชร์ practice ดีๆ ในหลักสูตรนี้ด้วยเช่นกัน
ด้วยรากฐานที่สั่งสมมานานกว่า 36 ปีของ MUIC ในการขับเคลื่อนพันธกิจด้านการศึกษา ในวันนี้ MUIC มีความมุ่งมั่นที่จะเดินตามวิสัยทัศน์ขององค์กร ในการยกระดับคุณภาพชีวิต เพิ่มศักยภาพและร่วมกำหนดอนาคตที่สำคัญ Enriching Lives Expanding Potential Shaping Futures ในหลักสูตร Leading Smart SMEs ซึ่งถือเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญอันหนึ่ง ในการบรรลุเป้าหมายและความตั้งใจของ MUIC ที่เน้นถึงการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning ซึ่งเป็นวิถีการดำเนินชีวิตที่จำเป็นในโลกยุคปัจจุบันที่มีความซับซ้อน ผันผวน และเปลี่ยนแปลงตามพลวัตการขับเคลื่อนธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง สามารถอยู่รอดและเติบโตอย่างยั่งยืนท่ามกลางความแปรปรวนรอบด้านนี้ จึงจำเป็นต้องอาศัยการพัฒนาขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง ให้กับผู้ที่ต้องลงมือปฏิบัติ โดยการติดอาวุธในการบริหารจัดการในมิติต่างๆ ที่มุ่งเน้นความเป็นเลิศและทันต่อเหตุการณ์
จากจุดแข็งของทั้งสององค์กรนะครับ ที่ MUIC มีเหล่าคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญมาก ๆ ในการนำพาธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ให้มีคอนเซปต์และให้มีเครื่องมือมีวิธีการที่นำไปใช้ได้จริง รวมถึงที่ SEAC เองเรามีประสบการณ์ 30 ปีในการพัฒนาคนพัฒนาองค์กร ที่นำเอาเครื่องมือระดับโลกนะครับนำมาประยุกต์ใช้กับองค์กรในประเทศไทยได้อย่างประสบความสำเร็จ เราจึงมั่นใจได้ว่าหลักสูตร Leading Smart SME จะเป็นหลักสูตรที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และสามารถนำพาให้ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME ในประเทศไทย ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ